สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ แล้วก็วันนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวราศีกรกฎ ดูสิว่าความรักของชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้าง เรื่องใหญ่ของความรัก ใครกำลังที่จะเข้ามา ในชีวิตของชาวราศีกรกฎนะคะ มาดูกันค่ะ ขอพลังงานความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎของความรัก ขอ energy ของชาวราศีกรกฎค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ของความรักความสัมพันธ์อะไรจะเกิดขึ้น นี่คือ Four of Pentacles สวยงามจังเลยนะคะ ความรักที่คุณจะได้บอกเลยค่ะว่ามาพร้อมกับ ความ มันเป็นพลังงานของความมั่นคงนะคะ มันมาด้วยความภาคภูมิใจ มาด้วยการ support นะคะ การให้คุณทั้งตัวและหัวใจ <laughs> ให้ทุกอย่างเลยนะคะ มาพร้อมความหวงแหน ความใส่ใจนะ เก็บรายละเอียด หวงแหนหึงหวง อยากที่จะดูแล อยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คุณคนเดียวนะคะ แบบนั้นเลย แล้วก็พร้อมที่จะ ดูแล พร้อมที่จะเป็นทุ่มเทหัวใจให้กับคุณนะคะ มันสื่อในเรื่องของ Earth Sign อะ อยากให้ทุกอย่างมันตกอยู่ภายใต้อ้อมกอดนะคะ หรือว่า ของเขาคนเดียวแบบนั้นนะคะ มาพร้อมอารมณ์ความหวงแหน ความ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากๆ อยากที่จะเก็บไว้เพียงคนเดียว ความล้ำค่านะคะ ความล้ำค่า ความพิเศษ ความเสน่หา ความละมุนละไม ความเข้มแข็ง ความหนักแน่นนะคะ แล้วก็ strong energy strong ในความรู้สึก ใช่ ไม่ ฉันจะต้องทำแบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณ จะได้เจอความรัก มาดูอีกค่ะ ชาวราศีกรกฎ คุณกำลังได้เจอใคร ในชีวิต The Star คุณกำลังได้เจอใครในชีวิต The Lovers ชาวราศีกรกฎ ไม่ธรรมดานะคะ <laughs> คุณได้เจอคนที่เขาแบบมีเสน่ห์นะคะ คุณได้เจอคนที่คุณอธิษฐาน คนที่คุณขอ คนที่คุณ รู้สึกถึง คนที่เขาจะหวงแหนคุณมากเลย อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเหมือนความหวงแหน ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เสน่หา โรแมนติก พบรักพบเจอกับใครบางคนที่คุณรู้สึกถึงรอคอยนะคะ ด้วยพรหมลิขิต ด้วยพลังงานของความเซ็กซี่นะคะ ของคนทั้งสองคน ความร้อนแรงนะคะ รับรู้ได้ถึงความเร่าร้อน ความร้อนแรง ความเสน่หา การตกหลุมรักรักแรกพบนะคะ แบบนี้เลยทีเดียว ความหลงไหลของกันและกัน ความหลงไหล แรงดึงดูด แรงปรารถนา แรงอธิษฐานนะคะ แบบนั้นเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นเหมือนโชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตด้วยเช่นกัน บางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนหรือเกิดอะไรขึ้น หรือมันจะมีความห่างหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายเมื่อบางอย่างที่จะได้พบเจอก็ได้พบเจอ อาจจะพบเจอในสิ่งที่ในช่วงเวลาที่หรืออะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นะคะ มันมีบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะ ได้เจอใครที่เป็นชาวธาตุลมหรือธาตุดิน คนนี้เป็นคนที่เหมือนกับว่า จะรู้สึกเหมือนคุ้นเคย เคยเจอกันมาแล้วนะคะ หรือว่า แม้ว่าเจอกันแล้วแล้วก็ห่างไปมันก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับ ยังคงลืมไม่ได้ ยังมีอะไรที่มัน spark ยังมีอะไรที่มันยังรู้สึกถึงอยู่ มันยังวนเวียนอยู่นั่นเองนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกรกฎ The World คือ เขาคนนี้ ที่รู้สึกว่าเป็นพลังงานของ Earth Sign นั่นหมายถึง เขาจะเป็นคนที่รักคนรักมากนะคะ หวงแหนคนรัก แล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าฝันถึง รู้สึกถึง รอคอย ผูกพัน อธิษฐาน อธิษฐานจิต หรืออธิษฐานด้วยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดวงดาวนะคะ เป็นพลังงานของ สิ่งที่สวยงาม สิ่งที่เป็นท้องฟ้าแสงสว่างอะไรบางอย่างนะคะ ระหว่างกันและกัน คุณกำลังได้เจอเขาคนนี้เหมือนกับ ว้าว The Sun Page of Pentacles ไพ่หล่นมาเองนะคะ ชาวราศีกรกฎด้วยพลังงานของคุณแล้วอ่ะ บางอย่างอะค่ะกำลังสะท้อนให้คุณได้คอนเน็กกับคนคนนั้น เชื่อว่าในความเป็นจริงบางเหตุการณ์สถานการณ์จะทำให้คุณได้เชื่อมั่นใน Sixth Sense สัญชาตญาณของตัวคุณเอง คุณกำลังได้เจอคนที่คุณรู้สึก อาจจะเคยมีสเปคตั้งไว้ แต่พอผ่านไปช่วงเวลาผ่านไปคุณอาจจะลืมว่าคุณเคยมีสเปคที่ตั้งอยู่ หรือว่าคุณเคยรู้สึกถึงว่าจะได้เจอคนไลฟ์สไตล์แบบนี้ คุณชอบแบบนี้นะคะ ทีนี้บางสิ่งบางอย่างในพลังงานของ DY คุณจะได้เจอเขาผ่านโลกออนไลน์ หรือว่าได้เจอเขาในระหว่างการเดินทาง หรือ การเดินทาง การโยกย้ายบางอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณทำให้คุณได้เจอกับเขาคนนั้น เขาคนนี้เป็นความรักครั้งใหม่ ในชีวิต เพราะว่าเกิดในเรื่องของ การกำเนิดเกิดใหม่ของความรักความสัมพันธ์ Ten of Cups Five of Cups แล้วก็เป็น The Sun ด้วยเป็น Page of Pentacles ด้วย คุณจะเจอใครที่เขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ไปไหนจากคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ห่างคุณ แต่จะพยายามเข้าใจคุณ คือต้องเข้าใจไลฟ์สไตล์ความเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ความเป็นผู้ชายนะคะ อยากที่จะเอาอกเอาใจ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ พยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ความรู้สึกมัน flow มากขึ้น มันเป็นความรู้สึกของความเป็นธรรมชาติของการเดินความสัมพันธ์ คุณจะได้เจอใครที่ไม่มีใครเหมือนเขานะคะ ด้วยพลังงานของความเป็นสุภาพบุรุษ ความเป็นผู้นำ รักครอบครัวดูแลครอบครัว รู้ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปอย่างช้าๆในความสัมพันธ์ถึงจะได้ผล ถึงจะได้ผล ถึงจะ work ถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นสมบูรณ์แบบนะคะ จนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว คุณกำลังได้เจอคนที่เป็นดุจดั่งคนที่จิตใจดี มีความเป็นผู้นำสูง มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่รักเด็ก รักธรรมชาติ ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ มีสีสัน มี passion เป็นตัวของตัวเองมากๆ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ และ ดูอีกค่ะ ใครกำลังเข้ามาหาคุณชาวราศีกรกฎ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Nine of Cups Nine of Cups Ace of Wands นะคะ คุณกำลังได้เจอ คนที่คุณรู้สึก ว่า เป็น อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เหมือนกับคนเนี้ยเป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่ทำให้คุณจุดประกายบางอย่างว่า อ๋อ ใช่ สเปคของฉันเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกเซอร์ไพรส์ ความรู้สึก proud ความรู้สึกภาคภูมิใจ มันมีบางอย่างที่เขาจะทำให้คุณรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเอง เขาจะพยายามเข้าหาคุณหรือพยายามที่จะเรียนรู้กับคุณ พยายามที่จะค้นหาความเป็นจริงแล้วก็ตัวตนของคุณว่าความสุขของคุณคืออะไร อะไรที่เป็น comfort zone ของคุณ อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบ อะไรที่ เป็นลักษณะของที่แท้จริงของคุณด้วยความเป็นธรรมชาติ ด้วยอะไรบางอย่างมันเป็นพลังงานของ Earth Sign นั่นความเป็นธรรมชาติ กิจกรรมที่ทำกันร่วมกันไลฟ์สไตล์เป็นไปกันได้ไหม ความต่างนั้นเข้ากันได้หรือเปล่า หรือว่ามุมมองอะไรใหม่ๆนั้นไปกันต่อได้หรือเปล่า เขาที่จะเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความละเอียดละเมียดละไมบางอย่างนะคะ มีความเก็บอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจ มีอะไรบางอย่างที่ต้องพิสูจน์ในตัวตนของคุณมากๆ และถ้าพิสูจน์พร้อมแล้วบอกเลยค่ะว่าคุณจะเซอร์ไพรส์กับเขาคนนี้มากๆ เพราะเขาอยากแต่งงานมีลูกกับคุณ มีลูกกับคุณ มีบุตรกับคุณ แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ Beyond นะคะ ความสัมพันธ์ที่จงรักภักดีนะคะ เคารพซื่อสัตย์ แล้วก็ให้เกียรติคุณในทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณนะคะ ยกย่องนะคะ สู่ภรรยาหรือว่าสามีที่เป็นความอบอุ่นของครอบครัวที่โรแมนติกมากๆนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างของคุณและเขาเป็นเหมือนคู่ เป็นเหมือนดวงดาวอะเป็นเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่ มีความต่างแต่มีความละม้ายคล้ายกัน เชื่อไหมว่าบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกสัมผัสกับเขาคนนี้ได้ในจังหวะช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสงบ หรือว่าคุณฝัน หรือว่าสเปคบางอย่างที่อยู่ในใจ หรือเหมือนกับบางสิ่งคุณสามารถที่จะสะท้อนหรือว่า connect กับบางอย่างที่เป็นธรรมชาติได้ บางอย่างที่คุณรู้สึกแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ หรืออาจจะมองไม่เห็น หรือว่าอาจจะลังเลว่าใช่ไม่ใช่ แต่เหมือนกับ The Star แล้วก็ The Sun นะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ การวนเวียนอยู่รอบๆกัน อยู่ใกล้ๆกัน เหมือนบางทีบางครั้งคุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้เขามากๆ และบางทีบางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนห่างไกล บางอย่างที่มันเป็นเหมือน energy บางคนคนทั้งสองคนรู้สึกถึงกัน มันรู้สึกใกล้ แต่บางสิ่งบางอย่างบางครั้งหรือเป็นสถานการณ์เหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่ามันดูห่างไกล ดูเหงา ดู เหมือนอยู่คนเดียวอะไรแบบนั้นนะคะ เหมือนมีความรู้สึกแปลกบางอย่างกับชาวราศีกรกฎนะ เขาเฝ้ามองคุณนะคะ คุณจะเจอใครที่เขามีความรู้สึกโรแมนติกความเซ็กซี่มากๆ เพราะว่าคนคนนี้มีการเฝ้ามองอะไรบางอย่าง คือเขามีภาพจินตนาการของความรัก ความเซ็กซี่ ความโรแมนติกในตัวเขาเอง และเขามีความเหมือน คือเขามีความลึกซึ้ง deep ในความสัมพันธ์ของความโรแมนติก อย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะทำไมถึงรู้สึกเป็นพลังงานของ Earth Sign เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นตัวของตัวเองมาก แล้วก็อยู่ในความรู้สึกของความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ เขาจะทำให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเอง เขาจะรู้ว่าเขาจะทำยังไง เขาจะไปต่อยังไง ถึงเขาไม่รู้ว่าเขาจะพยายามคิด คิดแล้วก็วางแผนนะคะ ยิ่งคุณเป็นคนที่ enjoy ชีวิตของตัวเอง มีการเคารพตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเอง เขาจะรู้ว่าเขาจะ ยกย่อง เขาจะ ทำยังไง เขาจะทำให้คุณภาคภูมิใจนะคะ ในตัวตนของคุณ และเขาก็เช่นกัน เหมือนกับบางอย่างระหว่างคุณและเขา มันมีบางสิ่งที่พิเศษระหว่างกันและกันนะคะ มันเป็นบางอย่างที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่ามันใช้เวลา เพราะว่าบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์รู้สึก ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดชาวราศีกรกฎ เพราะว่านี่คือตัวตนของคุณเลย คุณรู้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความโรแมนติกของความรัก คุณรู้ว่าอะไรกำลังที่จะเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณเชื่อในความฝันภาพความฝันของคำว่าครอบครัว หรือว่าภาพความฝันของคำว่าความรักที่คุณ ต้องการ สวยงามมากค่ะ และเขารอคุณอยู่นะเขารอคุณอยู่ แม้ว่าจะช้า แม้ว่าต้องใช้เวลา เขาจะอดใจรอคุณได้ ความรักแท้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะรอคุณได้ ทีนี้มาดูอีกสักสองใบ ใครที่จะเข้ามาหาคุณ Knight of Swords The Moon เชื่อว่าบางท่านเจอแล้ว ชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะเจอใครแล้วด้วยนะคะ แต่บางท่านถ้าไม่เจอเขาคนนี้กำลังที่จะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ ด้วยพลังงานของ Spiritual Soul Connection คุณกับเขาจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างในช่วงเวลาของบางช่วงจังหวะนะคะ ที่รู้สึกรอคอย รู้สึกผูกพัน รู้สึกคิดถึง รู้สึกโหยหาในช่วงเวลาของเหมือนมีพลังงานบางอย่างของฟูลมูนเกิดขึ้นนะคะ การส่องมองหาการรู้สึกถึงการรอคอย แล้วก็บางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะพุ่งมาหาคุณ ทะยานเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเขารู้สึกถึงคุณ แล้วคุณก็รู้สึกถึงเขา ขอความรักชาวราศีกรกฎสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อ Destiny ว้าว อย่างที่บอกค่ะ Spiritual Soul Connection The reunion with your twin flame is ว้าว Twin Flame ค่ะ นั่นคือ Spiritual Soul Connection ที่กำลังมาหาคุณ คุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์บางอย่างจาก Divine Gifts ของขวัญ และนี่คือ Connection จริง ๆ นะคะ และขออีกสักหนึ่งใบ Right Path Love is beautiful journey นะคะ Love is the bridge connecting souls เห็นไหม คือชาวราศีกรกฎ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอ twin flame นะคะหนึ่งท่านในนี้คุณเจอพลังงาน twin flame และหลาย ๆ ท่านคุณเจอพลังงานของ connection soul หรือที่บอกว่า spiritual soul connection นั่นก็คือจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกัน ความรักความสัมพันธ์ที่ผูกพันนั่นหมายถึง คนที่มีอีกหนึ่งจิตวิญญาณค่ะ แต่มีความรู้สึกของความผูกพันสื่อกันได้ รู้สึกถึงกันได้ว่าจะเจอใครสักคนหนึ่ง รู้สึกแห่งการรอคอย และความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ขอให้คุณเชื่อในพลังงานบางอย่าง Apology แล้วก็ friendship The connection is based on friendship ค่ะ ความสัมพันธ์ที่จะเปลี่ยนแปลงความโรแมนติกได้เกิดจากการเรียนรู้แล้วก็รู้จักกันในแบบเพื่อน เพราะมันจะซึมซับมันจะค่อยๆ พัฒนาเป็นความรักความโรแมนติกนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำให้หัวใจคุณจะเจ็บปวดนะ ถ้าคุณเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์โดยการที่เป็นการเรียนรู้ให้อภัยแล้วก็รักการรักตัวเอง ทีนี้มันเหมือนกับว่าอันนี้ค่ะสำคัญมากๆสำคัญที่ตัวตนของคุณมากๆเลย เพราะตอนนี้คุณโสด ถ้าคุณโสดนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคือ9ถ้วยเป็นการโสดแบบมีคุณค่าในตัวเองมากๆ และความโสดของคุณความอิสรภาพของคุณการรับรู้อะไรบางอย่าง sixth sense อะไรบางอย่างในตัวตนของคุณนะ จะทำให้คุณได้เชื่อมโยงกับเขาคนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกรอคอยและเชื่อมโยงกับใครบางคน คุณอาจจะลังเลว่าเอ๊ะมันจะมีจริงหรือเปล่ากับเขาคนนั้นมีจริง ถ้าคุณได้ออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว มีครอบครัวที่อบอุ่นอย่างที่คุณต้องการ คุณจะถูกคนรักความสัมพันธ์ที่เขามาเซอร์ไพรส์คุณ คุณกำลังเจอ Divine Masculine คุณกำลังเจอความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างกันและกันนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลย ชาวราศีกรกฎนะคะ ความรักครั้งนี้จะทำให้คุณได้เข้าใจความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน เขาจะไม่ข้าม step ในความสัมพันธ์ เพราะว่าถ้าเป็นพลังงานของ DY มันจะมี step ในความสัมพันธ์ แบบที่ชัดเจน แบบที่ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้เร่งรีบในความสัมพันธ์ เพราะว่า Five of Pentacles เกิดขึ้น Ten of Cups เกิดขึ้นกว่าที่จะได้ พัฒนากันมันจะมีเรื่องราวบางเรื่องที่ ระยะทางบางระยะทางบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คนทั้งสองคน เรียนรู้กับคำว่าครอบครัว เรียนรู้กับคำว่าการเติมเต็ม ตัวเองจริงๆนะคะ ด้วยความรู้สึกแบบนั้นชาวราศีกรกฎ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็นี่คือ Four of Cups กับ Three of Pentacles คุณจะได้เจอ Partnership หุ้นส่วนชีวิตของคุณที่เป็น ทีมเดียวกัน เป็น Dream Team ที่พาคุณไปสู่ความฝันความสำเร็จ ความอดทนของคุณกับการที่รอคอยใครสักคนหนึ่งเข้ามา แต่เป็นรักแท้ จะทำให้คุณได้เข้าใจคำว่า การปรับ พลังงานบางอย่างในตัวเองของคุณเป็นยังไง การปรับพลังงานหยินหยางในตัวตนของคุณเป็นอย่างไร และนี่คือ Three of Cups คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ทำให้คุณได้รู้ว่าการ support จากคนรักคู่รักนั้นเป็นยังไงนะคะ สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก สวัสดีค่ะ